แอล โอ Call Center นะคะ ได้ที่โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สอง ห้า สอง แปด เก้า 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 กด เก้า ในวันและเวลาทำการค่ะ
หมายเลขสาม
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดให้ลงทะเบียนจองคิวเพื่อขอรับเงินรางวัลสลากงวดวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ แอล โอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือแอปพลิเคชัน เจ แอล โอ Lottery Official โดยเริ่มจองได้ตั้งแต่วันนี้นะคะ เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
หมายเลขสี่
สำนักงานขอเตือนประชาชนนะคะ อย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพนำเสนอขายสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกรางวัลในราคาที่ต่ำกว่ามูลค่าจริงค่ะ เพราะตามข้อเท็จจริงแล้วไม่มีใครยอมเสียเปรียบนำเงินรางวัลที่มีมูลค่ามากกว่าไปแลกเปลี่ยนกับการขายต่อที่ได้มูลค่าต่ำกว่านะคะ โปรดอย่าหลงเชื่อค่ะ ไม่เช่นนั้นท่านอาจสูญเสียทรัพย์สินจำนวนมากได้ค่ะ
หมายเลขห้า
ปัจจุบันมีการหลอกลวงเกี่ยวกับการซื้อขายสลากมากมายค่ะ เช่นอ้างว่ามีเลขหลุดจากสำนักงานนะคะ หรือการหลอกลวงบอกใบ้เลขเด็ดผ่านจดหมายหลอกลวง หรือสื่อสังคมออนไลน์ รวมถึงการแอบอ้างว่าสามารถจัดสรรสลากให้นำไปจำหน่ายได้นะคะ หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามได้ที่ศูนย์ เจ แอล โอ Call Center โทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า สอง แปด เก้า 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 ค่ะ
หมายเลขหก
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะเปิดให้ผู้มีสิทธิ์ซื้อจองล่วงหน้าทำรายการสลากซื้องวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และสลากจองล่วงหน้างวดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
หมายเลขเจ็ด
ตามที่มีการเผยแพร่ในสื่อสังคมออนไลน์ผ่าน TikTok ใช้ภาพของผู้อำนวยการหรือผู้บริหารระดับสูงของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล แอบอ้างว่าสามารถล็อกเลขหรือมีการให้เลขเด็ด สำนักงานขอชี้แจงว่าข้อมูลดังกล่าวไม่เป็นความจริงนะคะ เป็นการหลอกลวงจากมิจฉาชีพทั้งสิ้น ขอเตือนประชาชนอย่าหลงเชื่อค่ะ
หมายเลขแปด
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอความร่วมมือผู้ขายสลากไม่ขายสลากแก่ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี และไม่ควรให้เด็กหรือเยาวชนเข้าถึงการเสี่ยงโชคไม่ว่ารูปแบบใด รวมถึงไม่ขายสลากในสถานศึกษาหรือบริเวณใกล้เคียงค่ะ
หมายเลขเก้า
สำนักงานขอแจ้งเตือนผู้กระทำผิดหรือนำสลากปลอมแปลงหรือแก้ไขไปใช้ขอรับเงินรางวัลสำนักงานสลากหรือที่อื่นใด หากพบการกระทำดังกล่าวนะคะ จะมีความผิดถูกดำเนินคดีอาญาตามมาตรา สองร้อยหกสิบห้า ค่ะ
และหมายเลขศูนย์ เจ้าหน้าที่ได้แสดงลูกบอลหมายเลขเป็นที่ครบถ้วนถูกต้องทุกหลักแล้วนะคะ จากนั้นจะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะนำลูกยางหมายเลขประจำหลักอุปกรณ์ออกรางวัล หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง หลักที่สาม หลักที่สี่ หลักที่ห้า และหลักที่หก เข้าใส่ในภาชนะพลาสติกทรงกลม จากนั้นเจ้าหน้าที่จะหมุนภาชนะให้ลูกยางหมายเลขคละกัน เพื่อให้ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาครั้งละหนึ่งหลัก ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใด ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวสองครั้ง เงินรางวัลรางวัลละ สี่พัน บาทค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง หลักที่สอง หลักที่หก ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง โดยเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกัน เมื่อท่านประธานกรรมการเห็นว่าคละกันดีแล้ว จะกดออกสัญญาณ เพื่อให้กรรมการออกรางวัลยกคันยก เปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงที่รองรับด้านหน้า และเจ้าหน้าที่จะนำลูกบอลที่ได้มาเปิดตลับทึบแสง เพื่อแสดงหมายเลขต่อไปค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก แปด สี่ สาม แปด สี่ สาม ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก แปด สี่ สาม ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใด ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง ครั้งสุดท้ายค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง หลักที่สอง หลักที่ห้า ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง เลขที่ออก ห้า สาม สอง ห้า สาม สอง ไฟครั้งนะคะ รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง เลขที่ออก ห้า สาม สอง รางวัลเลขหน้าสามตัวออกไปครบแล้วค่ะ ต่อไปนะคะจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสามตัวสองครั้ง เงินรางวัลรางวัลละ สี่พัน บาท จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง หลักที่สอง หลักที่ห้า ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก สองแปดศูนย์ สองแปดศูนย์ ฝ่ายครั้งนะคะ รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกสองแปดศูนย์ ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใด ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่ อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองหลักที่สี่หลักที่ห้า ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง เลขที่ออก หก ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ ห้า ฝ่ายครั้งนะคะ รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออกหก ศูนย์ ห้า รางวัลเลขท้ายสามตัวออกไปครบแล้วค่ะ ต่อไปนะคะจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งครั้งเงินรางวัลรางวัลละ สองพัน บาทค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองและหลักที่สามออกรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหลักหน่วยคือผู้แทนสื่อมวลชนพิธีกรนักจัดรายการวิทยุและโทรทัศน์ค่ะคุณเขมรัตน์สุนทรนนท์หรือดีเจอ๋องค่ะ และหลักสิบคือผู้แทนกระทรวงการคลังนะคะคุณปริญญาปรีดียานนท์ผู้อำนวยการส่วนบริหารและพัฒนาระบบเครื่องคอมพิวเตอร์สำนักงานปลัดกระทรวงการคลัง พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว รางวัลเลขท้ายสองตัว งวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขที่ออก เจ็ด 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 เจ็ด
ป๊าดเจ็ดเจ็ด
ฝ่ายครั้งนะคะ รางวัลเลขท้ายสองตัว งวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขที่ออก เจ็ด เจ็ด รางวัลเลขหน้าสามตัว รางวัลเลขท้ายสามตัว และรางวัลเลขท้ายสองตัวออกไปครบแล้ว ต่อไปนะคะจะทำการออกรางวัลที่หนึ่งค่ะจำนวนหนึ่งรางวัล เงินรางวัลรางวัลละหกล้านบาทนะคะ รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งมีสองรางวัล เงินรางวัลรางวัลละหนึ่งแสนบาทค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่หนึ่ง ขณะนี้นะคะลูกบอลหมายเลขทั้งหกหลักตกลงในที่รองรับเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใส ไปรับลูกบอลหมายเลขจากท่านประธานกรรมการค่ะ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ขอให้ผู้ซื้อสลากซื้อสลากแต่น้อยใช้สอยประหยัดไม่อัตคัดเงินทอง เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาเสพติดการพนันและปัญหาทางการเงินค่ะ เมื่อได้ลูกบอลครบทั้งหกลูกแล้วนะคะ ท่านประธานกรรมการจะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่า ซึ่งแยกไว้ต่างหาก และเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติจากคุณอารดาเฟื่องทองค่ะอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศนะคะจะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาครั้งละหนึ่งหลักว่าจะให้กรรมการออกรางวัลในหลักใดนะคะเสี่ยงลูกบอลหมายเลขเรียงลำดับก่อนหลังแล้วนำลูกบอลหมายเลขที่ได้นะคะไปไว้ในหลักของตนเองค่ะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาแล้วนะคะ ได้หมายเลขสามค่ะ กรรมการออกรางวัลประจำหลักพันนะคะผู้แทนสื่อมวลชนพิธีกรนักจัดรายการวิทยุและโทรทัศน์ค่ะคุณเขมรัตน์สุนทรนนท์หรือดีเจอ๋องค่ะจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับแรก ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่นะคะ ได้หมายเลขสองค่ะ กรรมการออกรางวัลประจำหลักหมื่นนะคะผู้แทนกระทรวงการคลังค่ะคุณปริญญาปรีดียานนท์ผู้อำนวยการส่วนบริหารและพัฒนาระบบเครื่องคอมพิวเตอร์สำนักงานปลัดกระทรวงการคลังจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ ได้หมายเลขสี่กรรมการออกรางวัลประจำหลักร้อยนะคะผู้แทนภาคประชาชนคุณปิยานีวิริยานนท์ค่ะข้าราชการบำนาญนะคะกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมค่ะเป็นผู้แทนภาคประชาชน จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ ได้หมายเลขหก กรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วยนะคะคุณกิติพลพยัคฆเดชาพันธ์ผู้อำนวยการสำนักเทคโนโลยีสารสนเทศสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ ได้หมายเลขห้านะคะ กรรมการออกรางวัลประจำหลักสิบค่ะ ผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติ พันตำรวจเอกวสันต์วิจิตรพุทธิกุลค่ะ รองผู้บังคับการกองอุทธรณ์สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการตำรวจ จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป และหมายเลขสุดท้ายนะคะ ได้หมายเลขหนึ่งค่ะ กรรมการออกรางวัลประจำหลักแสนนะคะ คุณมัชชินทรคำพิรานนท์ค่ะ รองผู้อำนวยการสถาบันอนุญาโตตุลาการนะคะ จะเปิดช่องให้ลูกบอลตกลงเป็นท่านสุดท้ายค่ะ เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้งหกท่านนะคะ เสี่ยงลูกบอลครบแล้ว ต่อไปเจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายใน เพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลักค่ะ ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วนะคะ รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขที่ออก แปดเจ็ดหก เก้าเจ็ดแปด แปดเจ็ดหก เก้าเจ็ดแปด ฝ่ายครั้งนะคะ รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขที่ออก แปดเจ็ดหก เก้าเจ็ดแปด โดยที่รางวัลที่หนึ่งค่ะ มีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งจำนวนสองรางวัลนะคะ เลขที่ถูกรางวัลคือ แปดเจ็ดหก เก้าเจ็ดเจ็ด แปดเจ็ดหก เก้าเจ็ดเจ็ด และ แปดเจ็ดหก เก้าเจ็ดเก้า แปดเจ็ดหก เก้าเจ็ดเก้า สำหรับผลรางวัลของสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลขสามหลักนะคะ ซึ่งมาจากผลรางวัลที่หนึ่งและรางวัลเลขท้ายสองตัวของสลากกินแบ่งรัฐบาลหกหลัก งวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีดังต่อไปนี้ค่ะ รางวัลสามตรงนะคะจำนวนหนึ่งหมายเลขนะคะ ได้แก่หมายเลข เก้าเจ็ดแปด เก้าเจ็ดแปด เงินรางวัลนะคะ สามพันสามร้อยยี่สิบหก บาทค่ะ รางวัลสามสลับหลักนะคะ มีทั้งหมดห้าหมายเลขค่ะ ได้แก่หมายเลข เจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดเก้า หมายเลข เจ็ดเก้าแปด เจ็ดเก้าแปด หมายเลข แปดเจ็ดเก ก้า แปด เจ็ด เก้า หมายเลข แปด เก้า เจ็ด แปด เก้า เจ็ด และหมายเลข เก้า แปด เจ็ด เก้า แปด เจ็ด เงินรางวัลนะคะ หกร้อยสิบหก บาทค่ะ ต่อไปนะคะจะทำการออกรางวัลพิเศษของสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลขสามหลักจำนวนหนึ่งรางวัลค่ะ โดยประธานกรรมการจะเสี่ยงจับกรรมการขึ้นมาหนึ่งท่านนะคะ จากกรรมการที่เหลืออีกสามท่านค่ะ ว่ากรรมการท่านใดจะได้เป็นผู้ออกรางวัลพิเศษของสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลขสามหลักค่ะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงจับขึ้นมาแล้วนะคะ ได้หมายเลขสองค่ะ ดรโชติการักเมืองนะคะ ที่ปรึกษาประธานกรรมาธิการแรงงานสภาผู้แทนราษฎรค่ะ โดยใช้อุปกรณ์ออกรางวัลนนทรีหนึ่งร่วมกับวงล้อออกรางวัลนะคะ ในงวดวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ มีผู้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลขสามหลักนะคะ ตรงกับหมายเลขที่ออกรางวัลสามตรงจำนวน สองพันสองร้อยแปดสิบหก ฉบับค่ะ ได้แก่เลขรางวัลพิเศษหมายเลข เก้า เจ็ด แปด ศูนย์ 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 ถึงหมายเลข เก้า เจ็ด แปด ศูนย์ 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 สอง สอง แปด ห้า จำนวนเงินรางวัลพิเศษนะคะ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อยยี่สิบสอง บาทค่ะ สำหรับรางวัลสองตรงนะคะ มีจำนวนหนึ่งหมายเลขคือหมายเลขเจ็ดเจ็ดค่ะ เงินรางวัลเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ดบาทค่ะ ลูกบอลหมายเลขที่จะใส่ลงไปนะคะ คือหมายเลขศูนย์ถึงหมายเลขสองค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลพิเศษของสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลขสามหลัก รางวัลพิเศษของสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลขสามหลัก งวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดได้แก่หมายเลข เก้า เจ็ด แปด ศูนย์ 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 สอง ศูนย์ สี่ หนึ่ง ฝ่ายครั้งนะคะ รางวัลพิเศษของสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลขสามหลัก ได้แก่หมายเลข เก้า เจ็ด แปด ศูนย์ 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 สอง ศูนย์ สี่ หนึ่ง การออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ออกไปครบแล้วค่ะ ต่อไปจะให้เจ้าหน้าที่อ่านทานรางวัลสำคัญให้ฟังอีกรางวัลละสองครั้งค่ะ
ผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดรางวัลที่หนึ่ง แปดเจ็ดหก เก้าเจ็ดแปด แปดเจ็ดหก เก้าเจ็ดแปดรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่ง แปดเจ็ดหก เก้าเจ็ดเจ็ด แปดเจ็ดหก เก้าเจ็ดเจ็ดและแปดเจ็ดหก เก้าเจ็ดเก้า แปดเจ็ดหก เก้าเจ็ดเก้า รางวัลที่สองครั้งที่หนึ่ง สี่สองหนึ่ง สามแปดหนึ่ง สี่สองหนึ่ง สามแปดหนึ่งรางวัลที่สองครั้งที่สอง สามเจ็ดหนึ่ง สองห้าแปด สามเจ็ดหนึ่ง สองห้าแปดรางวัลที่สองครั้งที่สาม เก้าเจ็ดศูนย์ สามแปดสี่ เก้าเจ็ดศูนย์ สามแปดสี่รางวัลที่สองครั้งที่สี่ เก้าเก้าแปด สามหกสาม เก้าเก้าแปด สามหกสามรางวัลที่สองครั้งที่ห้า หนึ่งห้าสาม สามเก้าสาม หนึ่งห้าสาม สามเก้าสาม รางวัลที่สามครั้งที่หนึ่ง ศูนย์สี่ห้า เจ็ดหนึ่งสี่ ศูนย์สี่ห้า เจ็ดหนึ่งสี่รางวัลที่สามครั้งที่สอง เก้าศูนย์หก สามเก้าเจ็ด เก้าศูนย์หก สามเก้าเจ็ด รางวัลที่สามครั้งที่สาม เก้าหนึ่งหนึ่ง สองสองห้า เก้าหนึ่งหนึ่ง สองสองห้ารางวัลที่สามครั้งที่สี่ เก้าหกสาม เก้าสองสาม เก้าหกสาม เก้าสองสามรางวัลที่สามครั้งที่ห้า เก้าสองเก้า สองแปดห้า เก้าสองเก้า สองแปดห้ารางวัลที่สามครั้งที่หก สี่ศูนย์สาม เก้าเก้าห้า สี่ศูนย์สาม เก้าเก้าห้ารางวัลที่สามครั้งที่เจ็ด เจ็ดสี่เก้า สามศูนย์หนึ่ง เจ็ดสี่เก้า สามศูนย์หนึ่งรางวัลที่สามครั้งที่แปด ศูนย์สี่เก้า เก้าสี่ศูนย์ ศูนย์สี่เก้า เก้าสี่ศูนย์รางวัลที่สามครั้งที่เก้า ศูนย์เก้าหก สี่ห้าศูนย์ ศูนย์เก้าหก สี่ห้าศูนย์รางวัลที่สามครั้งที่สิบ ศูนย์หนึ่งสาม ห้าสี่ห้า ศูนย์หนึ่งสาม ห้าสี่ห้ารางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง แปดสี่สาม แปดสี่สามรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง ห้าสามส อง ห้าสามสอง รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง สองแปดศูนย์ สองแปดศูนย์ รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง หกศูนย์ห้า หกศูนย์ห้า รางวัลเลขท้ายสองตัว เจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ด รางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลขสามหลัก รางวัลสามตรงได้แก่หมายเลข เก้าเจ็ดแปด เก้าเจ็ดแปด รางวัลสามสลักหลักได้แก่หมายเลข เจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดเก้า หมายเลข เจ็ดเก้าแปด เจ็ดเก้าแปด หมายเลข แปดเจ็ดเก้า แปดเจ็ดเก้า หมายเลข แปดเก้าเจ็ด แปดเก้าเจ็ด และหมายเลข เก้าแปดเจ็ด เก้าแปดเจ็ด รางวัลสองตรง เจ็ดเจ็ด